หั่นข่าแว่นเนาะจ้ะหั่นข่าแว่น แล้วก็ก็เฮ็ดเป็นตอนน้อยๆเนาะจ้ะ เพื่อที่สิเอาไปคั่วอันนี้ก็สิเป็นกระเทียมกระเทียม มื้อนี้สิพาตำแจ่ว ตำแจ่วปลาร้าเนาะจ้ะสูตรแม่อ้วน อันนี้ก็สิเป็นใบมะกรูดเนาะจ้ะอันนี้เป็นตะไคร้ เนาะจ้ะตะไคร้เฮาก็สิซอย จ้ะซอยแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ซอยแล้วเฮาก็สิไปคั่ว ถ้าเฮาได้อั่น ดังไฟเนาะจ้ะ ดังไฟด้วยเตาถ่านจั่งซี้เฮาก็จี่เนาะจ้ะจี่อั่น ใส่เตาถ่านได้เนาะจ้ะ อันนี้เฮาก็เฮ็ดเป็นอ่า เป็นแผ่นบางๆเนาะจ้ะเพื่อที่สิเอาไปคั่ว จ้ะเอาไปคั่วเนาะจ้ะ พอเฮาคั่วแล้วแล้วเฮาก็สิเอามาตำเนาะจ้ะ อันนี้คืออั่นเฮาบ่ได้อั่น ก่อไฟเนาะจ้ะก่อไฟ ถ้าเฮาก่อไฟเฮาก็ อ่าเอาไปย่างเนาะจ้ะย่างให้มันหอมๆแล้วเฮาก็เอามาซอยตอนบางๆแบบนี้แล้วเฮาก็เอามาตำเนาะจ้ะ วิธีตำแจ่วปลาร้าหรือว่าแจ่วบองสูตรแม่อ้วน พากินพาแซ่บเนาะจ้ะ วันนี้ก็สิไปคั่วเนาะจ้ะคั่วให้หอมจ้ะพุ่นเตาเฮาติดไฟไว้แล้วจ้ะ จ้ะคั่ว อ่าข่าตะไคร้ กระเทียมนะจ๊ะหอมหัวแดง เฮาคั่วให้หอมจ้ะ เวลาในกรณีที่เฮาบ่ได้อั่น ก่อไฟด้วยเตาถ่านเนาะจ้ะเฮาก็เอามาคั่วจ้ะเอามาคั่ว คั่วให้หอม คั่วไปให้หอมเด้อจ้ะ พอคั่วนี่แล้วแล้วเนาะจ้ะเฮาก็เอาใบมะกรูดใส่ลงไปเนาะจ้ะ คั่วให้หอมคือกันจ้ะนี่ คั่วให้หอม จ้ะคั่วพอแล้วเนาะจ้ะบัดนี้เฮาก็สิเอาไปพักไว้เนาะจ้ะพักไว้ก่อน แล้วสิพาตำแจ่วปลาร้าเด้อจ้ะ จ้ะปลาร้าปลาร้าตอนเนาะจ้ะเฮาได้มาแล้วเฮาก็สิเอามา อ่าฟักเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จ้ะ ปลาร้าตอนได้มาเนาะจ้ะฟักใส่เขียง จ้ะ ฟักให้ละเอียดจักหน้อยเนาะจ้ะเพื่อที่สิว่า อ่ามันจั่งค่อยบ่มีก้างเนาะจ้ะ เดี๋ยวเอาแนวโขลกก่อนจ้ะ มันสิกระเด็นใส่เจ้าของจ้ะ สับให้ละเอียดนะจ๊ะ ตำแจ่วปลาร้า สูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บนะจ๊ะ เฮาก็สับปลาร้าไปให้ละเอียดนะจ๊ะ จ้ะพอเฮาตำแล้วเนาะจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิเอามาใส่ อ่าจานไว้เนาะจ้ะ ใส่จานไว้ก่อนนะคะ พักไว้ จ้ะ นี่จ้ะ อันที่เฮาฟักเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ นี่เฮาก็สิเอา อ่าที่เฮาคั่วไว้เนาะจ้ะ ตะไคร้ใบมะกรูดข่า กระเทียมหัวหอมแดงเนาะจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิเอามา อ่า โขลกให้ละเอียดเนาะจ้ะ วางไว้นี่สักก่อน จ้ะ โขลกให้ละเอียดก่อนนะคะนี่จ้ะ แล้วเฮาก็ตำไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จ้ะ ตำพอเฮาตำหอมละเอียดแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตำละเอียดแล้ว เฮาเฮ็ดแล้วแล้วแม่นว่าเฮาสิเอาไปใส่อันเฮ็ดสุกก็ได้เนาะจ้ะ ทำสุก หรือว่าท่านใดบ่อยากกินสุกก็กินดิบก็ได้เนาะจ้ะนี่ เฮาตำ ละเอียดแล้วเนาะจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิเอา ปลาร้าใส่ลงไปเนาะจ้ะ ปลาร้า ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินปลาร้าเด้อจ้ะ อันนี้ตำแจ่วปลาร้าสูตรแม่อ้วนนะจ้ะ สูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บ จ้า บัดนี้เฮาก็สิเอา พริกผงหรือว่าพริกขั่วเนาะจ้ะ พริกนี่เฮาก็ขั่วเอาเองเด้อจ้ะ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะจ้ะ บ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่เผ็ด จ้ะ ก็ตามความชอบของใครของมัน นะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นแป้งนัวนะจ้ะ ใส่แป้งนัวลงไป ชึบ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย อื้อ ใส่เบิดโลด ใส่แป้งนัวลงไป เดี๋ยวปิดฝาไปก่อนพี่น้อง มันสิเหี่ย วันนี้เราก็ตามด้วยน้ำปลาเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะค่อยซิมเบิ่งเนาะจ้ะว่าเอาข้าวเหนียวมาตุ้ยลองเบิ่งว่ามันสิอ่าเป็นจางหรือเค็มอิหยังประมาณนั้นเนาะจ้ะ วันนี้เราก็สิเอาน้ำมะขามเปียกเนาะจ้ะ น้ำมะขามเปียก เห็นบ่ น้ำมะขามเปียกใส่ลงไปเนาะจ้ะ เทโลดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป เดี๋ยวคนจักหน่อยก่อน เดี๋ยวไปเอาช้อนก่อนเด้อจ้ะ จ้ะ ถ้าเฮาอั่นมักใส่ต้นหอมเฮาก็ใส่ได้เนาะจ้ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป น้ำมะขามเปียกนี่เฮาก็คั้นเองเนาะจ้ะ ถ้าเฮาอยากใส่ต้นหอมอันนี้เนาะจ้ะเฮาก็ล้างใส่ได้แต่ว่ามันก็สิกินบ่ได้โดนเนาะจ้ะถ้าเฮาอยากกินโดนเฮาก็บ่ต้องใส่ต้นหอมเนาะจ้ะเพราะว่าอั่น เนาะจ้ะต้นหอมอันนี้ล่ะนะ เพราะว่าเฮาอั่น คั่วหัวหอมใส่แล้วเนาะจ้ะนี่จ้ะต้นหอม ถ้าเฮาอยากใส่ให้หอมก็ใส่ได้เนาะจ้ะก็ตามความชอบของไผของมัน ตอนนี้เฮาก็สิตำเนาะจ้ะตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ้ะ ตำแจ่วปลาร้าสูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บนะจ๊ะ สูตรใครก็สูตรมัน เฮาตำแบบนี้แล้วๆเนาะจ้ะเฮาก็เอาไป อ่าคั่วให้สุกก็ได้เนาะจ้ะ นี่จ้ะ สีสวย ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวจ้ำเบิ่งจักหน่อยว่ามันเป็นได จ้ะ อืม แซ่บจ้ะแซ่บ แซ่บมาก น้ำมะขามเปียกเล็กน้อยก่อนพี่น้อง อืม เดี๋ยวไปเอาถ้วยมาใส่ก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า แจ่วบองสูตรแม่อ้วนหรือว่าตำแจ่วปลาร้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้าเอาข้าวเหนียวมาจ้ำกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หอมหอมจ้าหอมกลิ่นสมุนไพรนะจ้าหอมกลิ่นสมุนไพร ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมแดงกระเทียมเฮาเอาไปคั่วให้หอมจ้าแล้วเฮาก็จะค่อยเอามาตำ แซ่บจ้าเอาข้าวเหนียวมาตุ๋ยนำกันได้นะจ้าแซ่บๆหอมๆเอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ